ลองไหมสถาปัตย์อะถ้าชอบอะก็ไปต่อเลย สวัสดีค่ะ ชื่อพิชชาภามนุชลีชื่อเล่นชื่อหยกค่ะ สอบติดที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาสถาปัตยกรรมหลักค่ะ ก็จริงๆอะตอนที่เลือกว่าจะเรียนอะไรมันก็เหมือนว่าระยะเวลาของหนูมันค่อนข้างกระชั้นมากอะแบบตอนแบบม.5 เทอม2ซึ่งก็ใกล้จะขึ้นม.6 แล้วแล้วคือตอนนั้นที่ต้องตัดสินใจว่าแบบเลือกทำอะไรดี ก็เลยแบบปรึกษาพ่อกับแม่ว่าแบบจะทำอะไรดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยเหมาะไปกับสายแบบวิทย์จ๋าๆแต่เราก็ยังชอบอะไรที่มันแบบเป็นวิทย์อยู่นะแล้วพ่อก็เลยลองคุยกันแล้วก็แบบพ่อก็บอกว่าแบบลองไหมสถาปัตย์อะถ้าชอบอะก็ไปต่อเลยเราก็มาลองที่แจมเมอร์นี่แหละแล้วรู้สึกว่าเราชอบเราก็เลยไปต่อเลย เหมือนก็ได้ปรึกษาพี่เขาแล้วพี่เขาก็บอกว่า drawing คู่กับสถาปัตย์แบบเรียนควบกันไปเลยหนูรู้สึกว่า drawing ให้ในเรื่องของแบบวิธีการแบบมองแบบสัดส่วนของแบบสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างสอดคล้องกับสถาปัตย์ในเรื่องของการที่แบบเราต้องแบบออกแบบสถานที่เหมือนกับว่าแบบให้คนได้เข้าไปใช้เราก็ต้องเข้าใจในเรื่องของแบบสัดส่วนต่างๆของคนของสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยด้วยเรื่องแสงเงาก็จำเป็นเหมือนกันประมาณนี้ งานนี้ เหมือนมันก็เป็นงานที่แบบเป็นงานแรกๆด้วยแล้วก็ตอนที่แบบเริ่มทำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนใช้เวลาไปกับ process การคิดค่อนข้างเยอะในงานนี้แบบกว่าจะแบบขมวดยอดไอเดียออกมาได้มันก็ใช้เวลาในระดับหนึ่ง เป็นงานนี้เพราะว่าแบบตอนทำก็คือคอนเซปต์ค่อนข้างชัดก็เลยแบบไม่ได้ใช้เวลาแบบไปกับการคิดคอนเซปต์เยอะมากก็แค่แบบพยายามแบบจับอะไรในคอนเซปต์เข้ามาใส่ในงานเลยมันก็เลยเหมือนจะไวกว่างานอื่น อันไหนยากกว่ากันหนูว่ามันก็มีความยากแบบไม่เหมือนกันนะหนูว่ามันก็มี condition ในเรื่องของแบบเวลาการฝึกเหมือนกัน ก็ <laughs> ตอนที่แบบเปิดโจทย์มาแหละมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะแบบเปิดโจทย์มาแล้วแบบช็อก มันก็คือทำใจไประดับหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ยังช็อกอยู่ดี หนูรู้สึกว่าแบบสิ่งที่ทำให้ skill test ยากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของแบบเวลาที่แบบมันจับเวลาแล้วมันก็ ค่อนข้างกดดัน คือถ้าเกิดว่าควบคุมสติไม่อยู่ก็ อาจจะระเบิดได้ คือหนูอะเพิ่งค้นพบวิธีการจัดการปัญหาแบบได้วิธีหนึ่งก็คือ <laughs> หนูอะท่องกับกลอนอะไรสักอย่างอยู่ในหัวก็คือท่องวนไปเรื่อยๆจนมันแบบ มันลืมไปว่าแบบเรากำลังแบบ เหมือนพอเราตื่นเต้นอะหัวใจเรามันจะเต้นเร็วมากๆหัวใจหนูจะเต้นเร็วมากแบบตึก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 อย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบอะไรอยู่ดีในหนูในหัวหนูตอนนั้นอะก็มีแบบเหมือนกับว่าแบบกลอนแบบกลอนภาษาไทยที่เรียนที่โรงเรียนมาอะไรเงี้ยหนูก็แบบในหัวมันก็รันไปแล้วมือเราก็ทำไปแบบท่องมันวนไปในหัวเรื่อยๆแล้วมันก็หายไปเอง มันจะมีมีมนึงที่แบบเห็นแล้วรู้สึกว่า relate กับชีวิตตัวเอง ช่วงที่แบบทำพอร์ตพอดีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเราเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยเนี่ย เลือก <laughs> สภาพเราเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าแบบเราก็ยังแบบ ไว้ซึ้งมาไว้ซึ้งเลย <laughs> ก็ อยากขอบคุณพี่ติวสถาปัตย์ทุกคนเลยแบบว่าที่แบบคอยให้คำแนะนำนู่นนี่นั่นแบบหลายอย่างมากคือหนูถามหนูแบบ เป็นคนแบบ พูดแล้วแบบงงๆกับตัวเองแล้วแบบเราชอบถามอะไรซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยพี่เขาก็แบบ <laughs> ตอบให้ตลอด <laughs> สตูแบบอบอุ่นดีมากแบบ ชอบบรรยากาศนะแบบว่าเปิดเพลงอะไรอย่างงี้ เราก็ต้องแบบชั่งน้ำหนักความสำคัญดีๆว่าแบบอะไรสำคัญกับเราจริงๆคือ อะไรที่แบบ มันจำเป็นกับเราในตอนนี้แบบ อะไรที่แบบมันยังพักไว้ก่อนได้ พักไว้ก่อนดีกว่าเรียกว่าแบบเลือกดีกว่าว่าจะทำอะไรพยายามอย่าแบบ นู่นก็จะทำนี่ก็จะทำอะไรอย่างเงี้ยมัน น่าจะเหนื่อยด้วยมันจะทำให้เราเหนื่อยเกินไป ก็คงเป็นเรื่องการแบ่งเวลาแบบถ้าเรา manage เวลาตัวเองดีมันก็จะทำให้เราเหนื่อยน้อยลงเสียใจแบบมาเรียนกับทุกวันที่เราก็เป็นคนไม่ชอบเหนื่อยนะ <laughs> คือ รู้สึกตัวว่าแบบเราช้าแล้วอะ แล้วก็แบบ โหพี่หนูรู้สึกว่าหนูไม่เคยทุ่มกับอะไรสุดตัวขนาดนี้มาก่อนเลยแบบ ตอนนั้นเรียน drawing พร้อมกับสถาปัตย์แล้วเราก็ แบบต้องแบกกระดาน drawing อะ กับแบกคอมอะ แบบบางทีก็ขึ้นรถเมล์มาขึ้นบีมาจากคอนโดจากโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นตัวเองบ้าพลังอะไรขนาดนั้น แบบ มันเหนื่อยนะแต่มันก็คุ้มอะพอแบบ สอบติดแล้ว ใช่
บอกว่า
ก็ สวัสดีค่ะ